สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็เอาต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งมา รีวิวเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอ้อมเพชรนี่นี่นี่ อ้อมเพชรเนี่ยจะมีทั้งใบกลมและใบยาวเห็นบ่นี่เนี่ยอันนี้เป็นใบ เป็นใบยาวนี่อ้อมเพชรใบยาวนะ อันนี้เป็นอ้อมเพชรใบกลมนี่นี่นี่ เป็นไม้ด่างชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงามไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆเนาะอ่าไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆอ้อมเพชรใบกลม เขาบอกว่า เป็นต้นไม้มงคลปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเนาะ อ่าโบราณเพื่อนว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเฮาก็คือกันนี่นี่อ่า แข่งบุญแข่ง แข่งเรือแข่งพายเพราะว่าแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งวาสนานะมันแข่งกันยากแข่งกันบ่ได้เพิ่นว่าอืม ทีนี้ถ้าเฮาบ่ค่อยมีโชค มีดวง อืมมีวาสนาก็ต้องมาหาปลูกต้นมงต้นไม้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโบราณเพิ่นว่าเนาะเสริมเติมแต่ง บางคนปลูกต้นมหาเศรษฐี ปลูกต้นเงิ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 นพันล้านโอ้มีแต่ต้นไม้คักๆงามๆสวยๆงามๆแม้นว่าไม่ได้มีความจริงในเรื่องของโชคลาภก็ตามแต่ว่ามัน ดูแล้วมันรู้สึกดีเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ารู้สึกว่าดีอย่างน้อยๆต้นไม้นี่ต้นหนึ่งนี่ก็เป็นไม้ประดับสวยงามอ่าอย่างน้อยๆไปประการที่สอง ประการที่สาม เป็นต้นไม้ ฟอกอากาศ ที่คุณตาวิถีไทย เรียนมาเมื่อสมัยประถมเนาะประถม ครูก็จะพร่ำสอนในเรื่องของวิทยาศาสตร์เบื้องต้นว่า ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะคลายออกซิเจน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ ก็สิทำให้เรารู้สึกสดชื่นเพราะมี ออกซิเจนนะคลายออกมาในในต้นไม้นี่ในใบของเขานี่เออ แต่ถ้าเป็นกลางคืนคลายคาร์บอนไดออกไซด์ได้ตอนกลางคืนเออบ่เหมาะบ่เหมาะถ้าอยู่ ใกล้ต้นไม้ในเวลากลางคืนแต่ถ้าเวลากลางวันนี่เอออยู่ได้สวย แล้วก็มีออกซิเจนให้เราด้วยนะ ประการต่อมา ต้นอ้อมเพชรใบกลมนี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นอ้อมเพชรอันนี้เข้ามาแล้วก็บอก อ่าลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ ครูมีต้นอ้อมเพชรมาให้พวกเธอได้วาด นี่นี่นี่ได้ระบายสี ไหนบ้านใครมีบ้างคุณครูถามนักเรียน บ้านใครมีบ้างเอ่ยยกมือขึ้นสินักเรียนกันเงียบ หลายคน ไม่เคยรู้จักครับไม่รู้จักครับคุณครูครับเพิ่นว่า บอกเคยเห็น บอกคุณครู นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นครับคุณครูว่าซั่นเออ บ่เป็นหยังเดี๋ยวพวกเธอวาดไปแล้วก็จะรู้เองแหละว่าต้นไม้ต้นนี้ มีชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวครูจะค่อยๆบอกอืม พอมาในระดับมหาลัย อาจารย์ก็มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาวันนี้พวกเธอไปสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับต้นอ้อมเพชรใบกลมนะใครมี ข้อมูลที่ไหนแหล่งไหนไปสืบค้นมานะไปสืบไปค้น เอามาอ้างอิงนะทีนี้ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดที่สุด หรือใครได้ข้อมูลครบ ถ้วน ครูก็จะให้คะแนนนะครูก็จะให้คะแนนได้คะแนนเยอะ นะแต่ถ้าใคร ได้ข้อมูลแล้วก็โหลดลงในอินเทอร์เน็ตนะ เลโหลดลงโมเมนต์เลดนะโหลดลงใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram นะ หรือว่าในเว็บไซต์ใครที่ นะ ทักแชทเข้ามา ใครที่ทักแชทเข้ามาอยากได้นะเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้บางคนบางกลุ่มนะ ตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อที่จะ แชร์ต้นอ้อมเพชรใบกลมอันนี้ ใครที่มีต้นต้นอ้อมเพชรใบกลมก็สามารถที่จะมาแชร์ มาโพสต์รูป ในเพจอันนี้ได้ในเว็บไซต์ตัวนี้ได้นะ และก็เอามาประมูลกันนะเอามาประมูลกันใครที่มีต้นอ้อมเพชรสวยๆก็มาประมูลขายกันอยู่ในเว็บไซต์ตัวนี้นะอ่าเพราะเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อืม บัดนี้ นอกจากจะเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้แล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ ลูกหลานวานเครือไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนะแล้วก็บอกว่าโอ้ วันนี้ พวกเราหลานๆมาเยี่ยมคุณยายนะคุณตาคุณยาย มีต้นอ้อมเพชรมาฝาก สันเออปาทิโท พอมาแต่ละครั้งแต่ละคราวนี่ ก็สิมีแต่พวกของดื่มบำรุงกำลังแบรนด์อะไรต่างๆเนาะเออซุปไก่ หรือว่าเป็นพวก ผลไม้รากไม้เต็มเบิดเลยนะมาเยี่ยม มีหลานคนนี้แหละซื้อต้นไม้อ้อมเพชรใบกลมมาฝากคุณยายนะมาฝากคุณยาย อ่าคุณยายก็บอกโอ้ ขอบใจหลานๆมากนะจ๊ะ ต้นอ้อมเพชรใบกลมนี่เป็นต้นไม้สวยงามเป็นต้นไม้มงคลนะ ปลูกไว้ก็เป็นมงคลไม้ฟอกอากาศไม้สวยงามหลานเอ้ยสันเออ ปาทิโท บริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทสามารถที่จะเอามาปลูกได้ไหม ปลูกได้ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาเนี่ย สิเห็นต้นอ้อมเพชรใบกลมอยู่ในกระถางสวยๆตั้งอยู่ตรงบันไดทางขึ้นบ้านพักโฮมสเตย์หรืออยู่ในสวนหย่อมที่ทาง สปา นี่จัดไว้ให้เวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการก็ได้บรรยากาศนะต้นไม้มงคลที่อยู่ในนี้นะที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ เต็มทั้งในคุณตาวิถีไทย นะจัดไว้เต็มอยู่นี่ยังสีแยกออกอีกนะยังสีแยกออกอีก อันนี้เอาขึ้นมาให้ดูพอเป็น ให้ได้รีวิวอืม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ อ้อมเพชรใบกลม ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไม้เศรษฐกิจ และไม้แห่งการขอบคุณครับท่านผู้ชม